พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อไร หรือว่าวันใดเธอ
มาแล้วค่ะ อาหารที่ประกอบไปด้วย ผัดไทยหอยทอดแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง อันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่อร่อยทุกอย่าง
นั่นน่ะสิอันตรายแล้วทำไมฮะ
ก็หนูก็กลัวคุณยายจะเป็นอะไรไปอีกอะสิ
ฉันตายไปแล้วแกไม่ดีใจเหรอ แกจะได้ไม่ต้องคอยปฏิบัติไง ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
อย่างนั้นเราก็กินเลยดีกว่า
กิน
ไม่ต้องสนใจอะไร
ตายแล้วตายแล้ว
เริ่มต้นจากไหนก่อนคะ
อร่อยทั้งนั้นนะอร่อยทั้งนั้นข้าวเหนียวมะม่วงมันเริ่มดำแล้วนะมะม่วง
เอาเลย
แล้วกินของหวานไปก่อนตบด้วยของคาว เบาหวานจะได้ไม่ขึ้น
ใช่ เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยดีมาก
ใช่ใช่ใช่
ตกลงได้วันแต่งงานใหม่ยังพี่พิมพ์
คงต้องเบรกไว้ก่อนอะ พ่อไม่ยอมให้แต่ง
อ้าวทำไมอะพิมพ์พ่อแกโกรธกัปตันเหรอ
อืมใช่
นี่แต่ว่าจะไปโกรธกัปตันเขาก็ไม่ถูกนะพี่พิมพ์ก็แม่เขาไม่สบายจริงๆไม่ใช่หรอ
หรือว่าแม่เขาอาจจะแกล้งป่วยปะ
เฮ้ยแกพูดอะไรบ้าๆนะพิมพ์
เฮ้ยแต่ฉันก็คิดนะ
แม่กัปตันเขาไม่ชอบพี่พิมพ์เหรอ
พี่ไม่รู้อ่ะ เมื่อก่อนเขาก็ดีกับพี่นะ แต่พอพี่บอกว่าพี่จะแต่งงานกับพี่ที เขาก็ดูแปลกๆอ่ะ
พูดอะไรบ้าๆพิมพ์
แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้อะแก ทำไมเขาต้องมาเข้าโรงพยาบาลวันที่ฉันแต่งงานด้วยล่ะ
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครเขารู้ล่วงหน้าหรอกนะพี่พิมพ์
จริง แกคิดมากพิมพ์แกไปทำให้พ่อแกหายโกรธกัปตันดีกว่า
หรือว่าฉันคิดร้ายกับแม่เขา ไม่เอานะพิมพ์ อย่าคิดร้ายกับแม่พี่ที เรานี่จริง
ไปทิเบตมาเหรอคะ
ครับคุณแม่ พอดีไปเจอย่าตัวหนอนมาเขาบอกว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพ ผมก็เลยซื้อมาฝากนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวคุณพ่อเขามา ทีเป็นคนให้คุณพ่อเขาเองเลยนะ
ครับ
คุณพ่อมาแล้วลูก
สวัสดีครับคุณพ่อ
คุณมีธุระอะไร
ผมไปทิเบตมานะครับผมก็เลย ซื้อยาตัวหนอนมาฝากคุณพ่อ
ขอบใจ แต่ผมแพ้สมุนไพร ผมว่าคุณกลับไปซะเถอะ
เดี๋ยวครับคุณพ่อ ผมอยากจะขอโอกาสคุณพ่ออีกสักครั้งได้ไหมครับ ผมรู้ตัวดีนะครับคุณพ่อ ว่าผมทำผิดกับครอบครัวคุณพ่อ แล้วก็พิมพ์มากแค่ไหน แต่ผมอยากจะขอโอกาสคุณพ่อนะครับคุณพ่อจะให้ผมทำอะไรก็ได้ครับ เพื่อลบล้างความผิดครั้งนี้
ผมว่าคุณกลับไปซะเถอะ เพราะเราคุยเรื่องนี้กันจบไปแล้ว
คุณที คุณทีอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ มาบ่อยๆคุณพ่อน่ะเขาชอบให้คนเดินเข้าหาเขา
ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณแม่ลองต้มทานดูนะครับ มันดีต่อสุขภาพจริงๆ
ได้ค่ะ
ผมลาแล้วครับ
พี่ที มาหาพ่อทำไมไม่บอกพิมพ์ล่ะคะ
พี่อยากคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวมากกว่า
แล้วท่านว่ายังไงบ้างล่ะคะ
ท่านไม่ยอมให้โอกาสพี่เลย พิมพ์ ว่าพี่ควรจะทำยังไง ท่านถึงจะยอมให้อภัยพี่
พี่ทีคะ พี่ทีใจเย็นๆนะคะ พ่อเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว พี่ทีต้องให้เวลาพ่อบ้างสิคะนะ เชื่อพิมพ์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะค่อยๆคุยกับพ่อเอง
แต่พิมพ์รู้ใช่ไหม ว่าพี่รักพิมพ์มากแค่ไหน แล้วก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับพิมพ์
พิมพ์รู้ค่ะพี่ที พิมพ์ก็รักพี่ทีนะคะ แต่พี่ทีต้องเชื่อพิมพ์นะ อีกไม่นานพ่อก็หายโกรธพี่ทีเองละค่ะ นะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ
พิมพ์ พิมพ์ลูก ยกไปให้พ่อเขาไป พ่อเขาจะได้หายโกรธตาที
ค่ะ แม่คะ แม่ว่า พี่ทีเขาจะรักแม่เขามากกว่าหนูไหมคะ
ทำไมลูกคิดอย่างนั้นล่ะ แม่ใครใครก็ต้องรัก ส่วนลูกอ่ะถ้าเขาไม่รักลูกแล้วเขาจะมาแต่งงานกับลูกทำไมคะ
หนูแค่ ถามเพื่อความแน่ใจเท่านั้นแหละค่ะ
อย่าคิดมาก แม่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันคนละเรื่องกันนะลูก
ค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
ระหว่างแม่กับตาที หนูรักใครมากกว่ากัน
แม่ ถามอะไรก็ไม่รู้ พ่อคะ นี่แม่ต้มซุปหญ้าตัวหนอนมาให้พ่อกินค่ะ
ก็พ่อบอกแล้วไงว่าพ่อแพ้สมุนไพร
โอ้ยนี่ไม่ใช่สมุนไพรนะคะแต่นี่เป็นเห็ดชนิดหนึ่งค่ะพ่อกินแล้วช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงพ่อจะได้อยู่กับลูกไปนานๆยังไงล่ะคะ มาเดี๋ยวพิมพ์ป้อนพ่อเอง
ไม่เป็นไรไม่ต้องพ่อกินเองก็ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รสชาติดีเหมือนกันเนี่ย
ถ้างั้น พ่อทานเยอะๆเลยนะคะเพราะแพงมากเลยนะเนี่ย
เท่าไหร่กันนะ
อุ้ยถ้าบอกราคาแล้วพ่อจะตกใจค่ะกล่องนึงเนี่ยเป็นแสนเลยนะคะ
จริงเหรอลูก
จริงสิคะพ่อถ้าพ่อกินแล้วดีเดี๋ยวพี่ทีบินไปทิเบตหนูจะให้พี่ทีซื้อกลับมาฝากพ่ออีกนะคะ
นี่ ทำเป็นมาเอาใจพ่อแบบเนี้ย จะให้พ่อยกโทษให้แฟนใช่ไหมล่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะคะพ่อ พ่อคะ หนูรู้นะคะว่าพิธีเขาทำไม่ถูก แต่พ่อลองมองมุมกลับกันสิคะ ว่าถ้าเกิดวันนั้นพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาล หนูเองก็คงต้องยกเลิกงานแต่งงานเหมือนกันล่ะค่ะ
ไม่ต้อง ถึงเป็นเรื่องจริงนะลูกก็ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ ไม่ต้องยกเลิกงานแต่ง
พ่อคะ หนูรู้นะคะ ว่าพ่อเป็นชายชาติทหาร แต่พ่อจะหวังให้พิธีเป็นเหมือนพ่อคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ นะคะพ่อ ยกโทษให้พี่ทีสักครั้งเถอะค่ะ ถือว่าเห็นแก่หนูเถอะ หนูรักเขานะคะพ่อ
พ่อทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกลูก ขืนพ่อทำอย่างนั้นยกโทษให้เขาง่ายๆเขาก็จะไม่หลาบจำเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของลูกนี่เพราะว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้วลูก
ค่ะ
เดี๋ยวพิมพ์ แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาซื้อไอ้หญ้าหนอนอะไรนี่มาฝากพ่ออีกนะ
ค่ะพ่อ หนูไม่เข้าใจเลยนะคะแม่ ว่าทำไมพ่อก็ต้องเอาชนะเรื่องนี้ด้วยอ่ะเอาชนะเพื่ออะไรอ่ะทั้งๆที่พี่ทีเขาขอโทษพ่อแล้วอ่ะ
เอานะลูกใจเย็นๆนะคะ หนูบอกให้ตาทีเนี่ยเขามาตื้อคุณพ่อบ่อยๆไม่นานเดี๋ยวคุณพ่อเขาก็ใจอ่อนเองนะลูก เชื่อแม่นะ
อย่าลังเลอยู่เรื่อยไป
คุณยายบอกไม่อยากให้หน้าที่กับน้องพิมพ์แต่งใช่ไหมครับคุณยาย
คนที่รอเธอนั้นเขายิ่งปวดใจ